จับตาชมพู่ หวานเจี๊ยบ หรือจะไปกันใหญ่ล่าสุดแม่ชมเคลื่อนไหวน่าใจหายมากค่ะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ที่ทางตัวแม่ชมพู่อารยาได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน ไอ จี Story พร้อมแท็กไปหาหวานเจี๊ยบธนรัตน์ผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งในโพสต์ระบุว่าพักนะคะ เดี๋ยวแถลงเร็วๆนี้ค่ะ พร้อมกับใส่อิโมจิรูปไมโครโฟน ทำเอาหลายคนเกิดความสงสัยว่าสรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีดราม่าอะไรหรือไม่ แต่ก็มีหลายคนที่มองว่าชมพู่กับหวานเจี๊ยบคงไม่มีอะไร เพราะดูแลกันมานานมากค่ะ ซึ่งในช่วงนี้หวานเจี๊ยบก็บินไปพักผ่อนที่ต่างประเทศ และมีหลายคนสงสัยว่าอาจจะเป็นแค่การโปรโมทอะไรหรือเปล่านั่นเอง หลังจากนั้นทางด้านหวานเจี๊ยบก็ได้ตอบกลับ ไอ จี Story ของชมพู่แล้ว ในการโพสต์ข้อความสั้นๆว่าพักเต็มที่ละแม่และใส่อีโมจิหัวเราะน้ำตาไหลพร้อมทั้งแท็กไปที่ ไอ จี ของสาวชมพู่ค่ะ ล่าสุดเข้าไปส่องใน ไอ จี ของแม่ชมเห็นได้ว่าตรงไบโอของแม่ชมก็ได้ลบคอนแทคของหวานเจี๊ยบออกแล้ว การเคลื่อนไหวนี้ของแม่ชมทำเอาแฟนๆหลายคนมีใจหายกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตาม แฟนๆอีกด้านก็เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ด้านชมพู่ได้ลบคอนแทคออกนานแล้วนั่นเอง อย่างไรก็ตามก็ต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่กันเองค่ะว่าสรุปแล้วเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่ค่ะ